สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกครับ สวัสดีพี่น้องป้องปาย สุผู้สุคน เจอกันอีกแล้วนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ เอาภาษาไหนดีครับ <laughs> ภาษากลางหรือภาษาอีสาน นะครับ มาเจอกันในช่วงเย็นวันนี้นะครับ ก็ มี การ ตอบคอมเมนต์นิดนึงเนาะ นะครับ หลังจากที่ไลฟ์สดไปแล้วก็ได้รับ ผลตอบรับ เป็นอย่างดีนะครับ ในเรื่อง หลายๆเรื่องเกี่ยวกับ พี่น้องชาวลาวนะครับ คือได้ ไลฟ์สดไปแล้วก็คุยไปด้วยว่าการที่ ประเทศลาว นะครับ เพิ่นเป็นประเทศที่ ให้นะครับให้นักท่องเที่ยว ต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยนี่สามารถ ไปลาว นะครับโดยใช้ เขาเรียกว่าบริพาสหรือ พาสปอร์ตชั่วคราวนะครับ พักได้สองคืนสามวันนะครับ ดังนั้นแล้วมันก็เลยมี ประเด็นที่ผมได้ ถาม เอฟ ซี ไปในไลฟ์นะครับผมว่า ถ้าเราไปอยู่ นะครับ เราไปอยู่ แบบไหนนะครับถึงจะไม่ผิดกฎเขา แล้วก็ได้ทำคลิปไปด้วยนะครับ ก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาว่า ถ้าไปอยู่ที่นู่นนะครับ ทาง เอฟ ซี ได้แนะนำนะครับบอกว่า ถ้าถ้าเราไปนะครับ ที่ประเทศลาวนี่แนะนำ บางท่านก็บอกแนะนำให้ไปที่พักที่ รีสอร์ทพักที่โรงแรมนะครับ ก็มีส่วนน้อยที่บอกว่าให้ไปพักญาติบ้านบ้านพักญาติ แต่ว่า ก็ต้องไปแจ้งนะครับแจ้งเขาเรียกว่าแจ้งการนะครับ แจ้งให้ผู้นำหมู่บ้านทราบว่าเรามาที่หมู่บ้านนี้นะนะครับ ก็เลยมันมีแตกประเด็นบอกว่าอ่ามันมีหน่วยงานหนึ่งนะครับที่ผมได้ตั้งคำถามไปว่า กองหลอนคืออะไรนะ ทาง เอฟ ซี ก็เลยตอบมาว่ากองหลอนนะครับกองหลอนก็คือกองกำลังที่ ไม่ทราบฝ่ายนะครับ <laughs> กองกำลังที่ไม่ทราบฝ่ายที่จะ อำนวยความสะดวก นักท่องเที่ยวนะครับ นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ กองหลอนคือกองกำลังที่ไม่ทราบฝ่ายที่จะอำนวยความสะดวก แก่นักท่องเที่ยว ถ้าไปแล้วนะครับ พักบ้านญาติ หน่วยงานนี้จะต้อนรับเป็นอย่างดี <laughs> นะครับ อ่านะครับคืออย่างว่าแหละแต่นักท่องเที่ยวคนไทยนะ นะแต่ว่าถ้าคนลาวต่างแขวงก็ ยังโดนเหมือนกันนะคนลาวต่างแขวงก็ยังโดนเหมือนกันก็คือข้ามเขตมา กองกองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะทุกท่านนะชัดเจนแล้ว ก็คือกองกำลังคือกองหลอนกองกำลังไม่ทราบฝ่าย นะแล้วเพื่อนก็แนะนำบอกว่าหากต้องการนะครับหากต้องการทราบรายละเอียด นะครับ ให้สอบถาม ผู้ที่เดินทางไปลาว นะไม่จำเป็นที่จะต้องมากังวลเรื่องอะไรเลย นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งบอกว่า คนไม่เคยไปก็จะพูดแต่เรื่อง เรื่องลบๆนะครับ ไม่มีอะไรดอกครับ ถ้ามี นะคนพาไปก็จะง่าย เหมือนลาวไปไทยนั่นแหละอ๋ออันนี้เข้าใจชัดเจนครับก็คือว่า ถ้าเราไปนี่มีคนพา เราข้ามไปแล้วมีคนพาไป มันก็จะโอเคนะนะครับ ก็ไม่น่าจะกังวลนะครับไม่น่าจะกังวล แล้วก็มี คำถามหนึ่งเข้ามานะครับ มีคำถามหนึ่งเข้ามา จาก เอฟ ซี นะคอมเมนต์มาบอกว่า คนลาวที่มาทำงานที่ประเทศไทยนี่ ทำไมมาขายของขายของเป็นแม่ค้าได้ตั้งแผงได้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าอยู่จังหวัดไหนนะ <laughs> ผมก็เลยอธิบายไปบอกว่าในกรณีที่คนลาวเพิ่นขายของ มีแผงขายของนี่ ผมคิดว่าน่าจะเป็น ลูกจ้างหรือเปล่าครับเพราะว่า ตามตามความเป็นจริงแล้วนะครับคนลาว ในในกฎนะครับ กฎ ข้อห้ามอาชีพที่คนลาวไม่สามารถทำได้และก็ อันไหนที่คนลาวทำได้นะครับเขาก็จะเขียนบอกเลยนะครับเซิร์ชเข้าไปดูครับอาชีพไหนที่คนลาวทำได้อาชีพไหนต้องห้ามนะครับลองพิมพ์เข้าไป มันก็จะเจอส่วนเป็นแม่ค้ามีแผงของตัวเองนี่มันชัดเจนหรือเปล่าครับเพราะว่า ถ้ามาที่เมืองไทยแล้วก็คงมี มีสามีมีภรรยาที่ไทยแล้วก็น่าจะเป็นแบบว่าเป็นบางโอกาสหรือเปล่าที่ว่าแผงนั้นอาจจะอันนี้ผมคิดเองนะแผงนั้นอาจจะเป็นของ คนไทยเรานี่แหละนะครับ ทำแผงขึ้น แล้วก็ขายของ ส่วน สามีภรรยาที่เป็น คนชาติลาวนี่ อาจจะมาช่วยทำเป็นในบางครั้งบางคราวนะครับ น่าจะประมาณนั้นแล้วก็ การทำการค้าขายการเป็นแม่ค้า ไม่ได้ไปสร้างประเด็นไม่ได้โชว์ <laughs> โชว์อะไรนะครับเขาเรียกว่าโชว์อะไร โชว์เด่นอะไรประมาณนี้เหมือนในข่าวนะครับมันก็ไม่มีปัญหานะก็อยู่ร่วมกันได้นะมันก็อารมณ์อร่วยกันได้ไม่ใช่ว่าแบบว่า ออกมาพูดบอกว่าเออเจ้าของนี่เป็น คนลาวนะนี่มีแผงเป็นของตัวเองอันนั้น อันนั้นมันก็ไม่ได้นะครับไม่ได้นะอันนี้จะเรียกเขาจะเรียกทัวร์เข้าบ้านแล้ว <laughs> เรียกงานเข้าบ้านแล้วดังนั้นถ้าได้ไปทำนะก็แนะนำนะแนะนำว่า ถ้าไปทำแล้วหรือว่ามีสามีภรรยาที่ประเทศไทยแล้วล่ะเป็นครอบครัวและแต่งงานกันแล้วนี่ ผมคิดว่านะทำได้แต่ว่าทำในนามเป็นลูกจ้างนะเหมือนเหมือนผมเองผมก็เคยเจอนะเพื่อนนี่เปิดร้านขาย ขายเบ็ดนะครับใบเบ็ดตกปลานะ เพื่อนเป็นผู้ชายแล้วก็ได้ภรรยาเป็นคนลาว นะในตอนไหนที่สามีไม่อยู่สามีไปตลาดสามีไปทำธุระ ภรรยาที่เป็นคนลาวเขาก็ดูแลนะครับดูแลร้านเป็นคนขายเป็นอะไร นะครับ อันนี้มันก็น่าจะเอื้อกันได้นะเอื้อกันได้คือเขาไม่ได้ทำโดยตรงแต่เจ้าของร้านก็คือเป็นสามีนะครับ เป็นเจ้าของหน้าร้านเป็นเจ้าของแผงเป็นสามีแต่ภรรยานี่ เป็น ประมาณ ผู้ช่วยผู้ดูแลในยาม ในยามที่สามีหรือภรรยาไม่อยู่เท่านั้นเองผมคิดว่าอย่างนี้นะ แต่ การที่เป็นสามีภรรยากันที่ได้ แฟนเป็นคนทางประเทศลาว การที่จะมาเป็นสามีภรรยากันเขามีการจด น่าจะเป็นการจดทะเบียนสมรสแล้วก็ไปที่แจ้งที่สถานทูตนะครับ มีรูปถ่ายนะเท่าที่ผม ผมได้สัมผัสเพื่อนผมนะก็มีการถ่ายรูปนะครับถ่ายรูป สามีภรรยาคือสามีเป็นคนไทยภรรยาเป็นคนลาวก็ถ่ายรูปคู่กันครับ ยืนคู่กันอยู่ในบ้านนั่งคู่กันอยู่ในบ้าน อ่าอยู่ในบ้านแล้วก็ยืนอยู่หน้าบ้านให้เห็นบ้านเลขที่นะครับ <laughs> มีบ้านเลขที่อยู่หน้าบ้าน นะครับแต่ส่วนมากแล้วทุกวันนี้บ้านเลขที่มันจะไม่อยู่ตรงบ้านแล้วมันจะอยู่ตรงรั้วนะครับ ก็หาวิธีเอาครับบ้าน บ้านเราใช่ไหมครับเราก็ไปเขียนนะครับเอาเมจิกไปเขียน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 บ้านเลขที่แล้วก็ไปยืนคู่กัน ถ่ายรูปคู่กันก็เห็นบ้านเลขที่ตำบลบ้านเลขที่แล้วก็ตำบลบ้านอะไรประมาณนี้เขียนให้ชัดเจน เสร็จแล้วก็ ถ่ายให้เห็น บ้าน แล้วก็เราก็ไปยืนอยู่ตรง เป็นวงกว้างนะครับเห็นเห็นคนแล้วเห็น มุมกว้างของบ้านด้วย ถ่ายที่ห้องรับแขกถ่ายที่ ห้องไหนที่มันมีคล้ายๆเฟอร์นิเจอร์ ก็คือยืนยันตัวตนว่ามาอยู่บ้านนี้ ชัดเจนนะครับ อันนี้ ก็มีรูปถ่ายนะครับ ขนาดสี่คูณหก นะน่าจะเป็นอย่างละแผ่น ประมาณนี้แหละ ประมาณ สี่ห้า แผ่นนี่แหละทุกท่าน ก็ลองลองเข้าไปดูนะ ถ้าใครคิดว่า ยังไม่ได้ทำนะ ต้องไปทำ ต้องไปแจ้งที่กงสุลอะไรประมาณนี้นะครับ ทุกท่านนะ ใครที่มีความรู้ด้านนี้ก็ลองมาคอมเมนต์ดูนะครับ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์ในวันนี้ ซึ่งจะได้มา แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับ อา อาชีพไหน ที่พี่น้องชาวลาวสงสัยแล้วว่าเออทำได้หรือไม่ได้นะก็ลองไปถาม หน่วยงานที่เขารับผิดชอบก็มีแรงงาน สำนักงานแรงงานจังหวัดนะไปที่ศาลากลางนะไปที่ว่าการอำเภอนะ นะก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ว่าเออหนู หนูมีสามีเป็นคนไทยเปิดร้าน ขาย ขายของอยู่ตรงนี้นะ ในกรณีที่เราแต่งงานกันแล้วเสร็จเรียบร้อยเรามาอยู่ที่นี่ วันไหนที่สามีไม่อยู่เราดูแลแทนได้ไหมเราเป็นคนขายแทนได้ไหมนะก็ลองคุยคุยกับเจ้าหน้าที่ดูนะครับให้มันชัดเจนครับแล้วเราก็จะไม่ ไม่เสียเวลานะเวลาเจ้าหน้าที่มาตรวจมาอะไรแล้วมันจะเป็นข้อครหานะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ